สวัสดีครับ พบกับ ช่อง The Burn เฮานะครับ มื้อนี้สิมีเกมมาให้น้องเล่น ลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับ ให้ น้องนางลองเบิ่งเอา ให้จับไม้นี่จังไดก็ได้ สามไม้ให้มันได้สามเหลี่ยม ห้าช่อง ให้มันได้สามเหลี่ยมห้าอันนะ
เรียนหา
ถ้าจับได้ถ้าเฮ็ดได้ เสียขวดหน่อย หนึ่งจับหนึ่งอ่ะเด้อ หนึ่ง สองสองแล้ว สองที่สามเหลือใหม่ที่สาม เหลือใหม่ที่สาม เหลือใหม่ที่สาม เหลือใหม่ที่สามครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งได้บ่เอา ใหม่ที่สาม
สองสาม
ให้ได้สามเหลี่ยมห้าอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเกินไปแล้วเอาให้โอกาสตั้งไหมให้โอกาสตั้งไหม
อันนี้ นี่ได้บ่ดิเอา
บ่ได้มันเกินอันนี้เทื่อแล้วมันเกินสามเทื่อแล้วให้โอกาสตั้งไหมให้โอกาสตั้งไหมครับผมให้โอกาสรอบสอง ถามว่าได้ขวดหน่อยหายไปครับผม โอเคเดี๋ยวให้โอกาสอีกที่นึง เรียนนะครับ
ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยว
กูเรียงกับสีหลงได้ปะ นี่นะครับ สามเหลี่ยมอยู่สี่
หาอันเนาะ
เอาให้โอกาสไม่ จับสามใหม่ให้มันได้สามเหลี่ยมหาช่อง หนึ่งอะนะ หนึ่งแล้ว หนึ่งว่างดีๆคิดดีๆ หนึ่งใหม่ผ่านไปใหม่ที่สอง
อันสุดท้ายน่ะเออ
ใหม่ที่สอง
ว่างหั่นล่ะเออ
ใหม่ที่สองเอาใหม่ที่สามเอาตอนนี้ได้สี่ช่องแล้ว ใหม่ที่สามมา ใหม่ที่สามเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคนจับสองใหม่เดี๋ยวบัดนี้
บ่ได้จับในที่ละใหม่ มือกลองเล่นวะ
เฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวสิเล่นอยู่
ย่อมบ่สิเสลย
ให้น้องมันก่อน
ยอมแล้วบ่ได้ดอก
เสลยเนาะเอาเด้อครับเด้อมาเบิ่งเด้อครับเด้อ มือกล่องกับเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเลี้ยงให้ไหม จับสามใหม่ให้มันได้สามเหลี่ยม หาช่องนะครับเนาะ นี่เด้อ ฟัง นี่เด้อหาสองเด้อ หนึ่ง สอง สามใหม่อ่ะนี่หาสองนะ สามเหลี่ยมเนี่ยหาสามเหลี่ยมหาอันไป
คือสิได้หา
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็นี่เด้ ห้า
เออ
<laughs> โอเค
เกม